สวัสดีครับ ตีเล็กสายมันครับผม มาตามใจเขาอีกแล้วครับ ไม่มาก็ไม่ได้ งอนอยู่นั่นแหละ ฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ หน้า เอ่อ ห้างทองแสงสุริยาเยาวราชนะครับผม
มา
ไปเดี๋ยวไปดูกัน ร้องไห้อยากได้ทองครับ พามาสิครับ
มีคนแอบยิ้มอยู่ข้างใน
ฮะ
เหมือนรู้อ่ะ เหมือนรู้ว่าเราจะมาน่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาอย่างนอกมาเลย จ้ะบัตรประชาชน
เออเดี๋ยว เข้าไว้นั่นไว้ไหนเข้าไว้ในรถ
เอาอย่าง
เอาไอ้กระเป๋าต้นกระเป๋าแบบนี้
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
กระเป๋าทอง
ได้เปิดไหม ได้เปิดไหม
เขาล็อกไว้อยู่
ไม่จะเอาเส้นเก่ามาดู
เออไป
ไปออมทอง
ดูซิวันนี้เขาจะมา
จำจำรหัสได้ไหม
จัดไปกี่เส้นครับ ห้างทองแสงสุริยาเยาวราช ใกล้กับบขสบุรีรัมย์ครับ นานๆมาที วุ้นเส้นนี่มาบ่อยอยู่
วุ้นมาบ่อย
ผมก็มาบ่อยแต่ผมไม่ไม่ค่อยได้เข้ามา
ตัวเองไม่มา มันมีแหวนสักแหวนด้วยด้วย
วันนี้มาเจอกับพนักงานสาวสวยอีกหนึ่งท่านครับ
น้องเขามาอยู่นานแล้วนะแต่ตัวเองไม่ได้เข้ามาใช่
เอามาอยู่นานแล้วบอก
แม่น
แต่เราไม่เคยเจอ
ก็ ตีเล็กนะไม่เคยเจอพ่อตีเล็กไม่เข้ามา
อ๋อ
เออ
คนนี้ชื่ออะไรนะ นุ่น
ค่ะ
สาวนุ่น
ไม่ต้องไม่ต้องถามคือป่าเด้อ
ดู บอกคือหนอ
นุ่นเอายังวันนี้
ไม่อยากได้สอย
น้ำหนักห้าบาท
นี่ลูกค้าแน่นทุกวันครับ
บาท พี่แมวบอกเอาห้าบาท
ฮะ
เอาห้าบาทบอก
เลยบอ
ห้าบาทเลยสิ
มาทั้งที่ห้าบาท
บุญนี้
ห้าบาทมาห้ามีแล้ว
ผ่านเฉียดฉิวรางวัลที่หนึ่งมาหลายงวดแล้ว
อยากได้ เลือกบ่ได้ห้าบาทได้เคือ เดี๋ยวไปเบิ่งสอยก่อนเนาะจังมาเบิ่งแหวนเนาะ
อืม
ใส่ก่อนนะ จะไปดู
เอาเสียเอาทั้งแหวนทั้งสอยเลยสิ
แล้วก็ไปถาม ไอ้ ถามถามถามวุ้นมีอยู่บาทนึงมันเป็นเป็นสองบาทมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ เขาจะเอาของตัวเอง
เดี๋ยวขอพี่ขอเช็คน้ำหนักท้องเก่าหน่อย
ของสามี
ของสามี
นี่
จะเอามาเพิ่มใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวถามเดี๋ยวดูก่อน ถ้าไม่เพิ่มก็เก็บไว้
อัน
ไม่รู้น้ำหนักหายไปกี่
ไม่หาย
เอ่อหายไป
จะอยู่สองประมาณสองเก้าสองที่รถแห่ สอง สองหมื่นเก้าพันสองร้อย รวมแล้วรวมหมด
ถ้าถ้าเปลี่ยนตืม
หืม
เอาเปลี่ยนตึม
ปกติปกติถ้าบาทหนึ่งมันได้
บาทหนึ่งกะสองมันจะเป็นค่ากำไรของสองบาทไหมแล้วพี่ลดให้
ตอนนี้ลองแล้วครับ
ทุกคนจะ
ใส่ไปได้ แล้วเราก็เอาจี้ของเราใส่ ว่าเรามีจี้อยู่
อืม
จะเอาแบบตันตัน
หืม
ตันตันแบบก็ต้องมีจี้ โอ้ไม่ต้องมีอะคอลอแคแล
ตอนนี้ยังเลือกไม่ได้ครับไม่รู้ว่าจะเอาเส้นไหนครับ สวยทุกเส้นเลย
หรือจะเอาแบบเหมือนเดิมเหมือนเดิม
สองหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ
อันนี้เส้นของเก่าของผม
เอาเจ็ดสิบบาทไปเปิดนะ
นะครับอยู่ที่คอผม ถอดไปเมื่อสักครู่นี้
ใส่ก็จะใส่
หนึ่งบาท
อันนี้สองหมื่นสี่พันหกร้อยเนาะแล้วก็เอาเจ็ดสิบบาทไปส่ง ออกบัตรประชาชน ให้ตัว
นี่ครับของแจกของแถมครับ
ของแถมของแถมมาแล้ว ก่อน
สวัสดีค่ะ
แล้วซื้อ แล้วรอบหน้าจะซื้อให้อีกสักสามบาท
สักครู่นะจ๊ะพี่
สรุปแล้วครับได้เส้นไหน
เส้นนี้ค่ะ
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะยังไม่ได้เปิดประตู
เส้นนี้ แล้วแล้ววันที่หนึ่งเออ แล้ววันที่สิบหกเราก็จะมาเอาอีกห้าบาท ตอนนี้ฝัน
วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สิบหกวันที่สิบหกวันที่สิบเจ็ดก็มาเอาอีกห้าบาท
โอ้
เพราะว่าถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย
รางวัลที่หนึ่ง
คิดค่าเสียหาย ลดไหนเด้อลดหลายๆเด้อ
นี่ครับเส้นที่ได้ครับ อันนี้เขาเรียกลายอะไรนี่ นะพี่เขาเรียกลายอะไรนะ
จ๋า อันนี้สามห่วงค่ะ
สามห่วง
แล้วที่พี่ตีใส่นี่ลายอะไร
อันนั้นคนคิดค่ะไปท่าโหลท่าโหลอันนี้สามห่วงทนหายห่วง
เออ
สามห่วง
อุ้ยขึ้นน่ารักเลยอุ้ยขึ้นน่ารักเลย คือน่ารักแท้เอาไปให้แฟนใส่มาสั่นแฟนที่บ้านที่ดีใจ
มาซื้อทองให้แฟนครับ
ซื้อแทนเลยอ่ะ
คุณพี่คนหล่อครับ
อุ้ยข่อยคืออยากมีโมเมนต์นี้แท้วะที
อ้าว
อุ้ย
มาจังไรเสีย
เอาเอา
เฮ้ย
ล้อเล่น
นี่มานำปานนี้ยังว่าบ่มีโมเมนต์อยู่ติ
เจ้ากับโซ่ไผ่ตัวเสีย
มาหาช่องนี้พี่
สองเก้าสองคิดสองเก้าถวน
โม
อ่ะสามร้อยไป
พี่ถอดถุงออกทำไม
ครับผมพอคอยงาม
นี่ลดกันแบบกระหน่ำ number sale กันเลยครับ
เงาตลอด
รถจ้ารถ
เอารถให้เจ็ดขวด
เท่าไหร่เนี่ย
ครับ สนับสนุนผู้ซื้อทองไปให้เมีย
เอาเลขแปดดีกว่า
ซะ เนาะเหล็กมันก็สวยแหม
เลขมันแสดงงามโอเค
เออ
เอาเส้นหนึ่งบาทมาเอาเส้นสองบาทกลับไปนะครับ
พิเศษให้งามอย่าบอกผู้ใดด้วยต้องหูกันสามคน
อย่าบอกใครนะ <laughs> พี่แมวพี่แมวว่าอย่าบอกใครนะ
ต้องหูกันสามคน
ถ้า ถ้าซอดูอยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
เจเจคะไม่ได้เห็นหน้าเจเจเลย
วันนี้มาไม่เจอเลย
เงินสด
เงินฉก
เราไปเชียงใหม่เบอร์โทรพี่ให้พี่พี่ศูนย์ศูนย์
เสือมันเสือมันเป็นใบแรกยังเอาบ่ได้มันจะมีใบสีสีเหลืองนี่ครับใบสีเหลืองนี่อยู่ข้างในกับสามใบแสดงเสือได้
พามาที่บ้านฝนตกแต่เสาเลย
อยู่นี่ไม่ตกเลย
ตกตอนกลางคืน
มันตกข้าวเดียวหนึ่งแหมเอาเป็นสิตกแห้งๆเออ
บึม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 
จ่ายตังค์เป็นที่เรียบร้อยครับ
ของแถมเลยเอา
คราวนี้ก็เลือกของแถมครับ ของชำร่วย
เว้ยหลายตังค์
ลดแลกแจกแถมนี่เป็นว่าเล่นเลยครับ มาที่ใดเนี่ย
ไม่รู้จะเอาอะไร
เอากระเป๋ากระเป๋าเอาสีไหนเอาแบบรุ่นไหน
เป็นแบบอะไร
แบบถือ
ถือบ่
อันนี้งามสีแดง
สีแดงนำโชค
อืมสีแดงนะ
ตั้งแต่เกิดมาเป็นคนใช้บริการ
ทำไม
ก็ได้ ก็ไม่เคยมีแบบนี้ไง ก็คือแบบแจกเจ้าไม่ถูกบอเอาขนมไปกินอย่างสิไหม
เออ คนอื่นมานี่ได้นิดๆหน่อยๆ
เขามีให้ทุกไอ้นี่แต่ว่าเหมือนวุ้นก็จะมาคัดเอาอย่าง
จริงๆแล้วเนี่ยก็มาตรฐานเดียวกันนะครับ
เดี๋ยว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 เอฟ
เออเดี๋ยว
ซี มาดูเดี๋ยว
เดี๋ยวมาดูคลิปเฮ้ยสองมาตรฐานนี่มา
มันไส้ มันเป็นการแสดงนะคะแต่แต่ที่ว่าที่ร้านนี่คือให้จริงๆนะคะไม่ใช่การแสดงเอาอันนี้ก็ได้เอารสนมดีกว่า
อืม
อันน้ำแทงกระเด็ดตัว
ไหน
ง่ายดีนั่นล่ะจับอยู่นะแมน
นี่เหรอ นี่
ได้ขนมไปกินด้วยครับ
แม่ขนมให้ลูกชายส่วนกระเป๋าแม่ก็จะไว้สะพายไปตลาดนัดตะแลกกระชึ่งอะไรอย่างนี้
อืม
ยังเพิ่มอีกว่า แหวนเปล่าวะ
อยากอยากได้แหวนแต่ว่าอุ้ยเดี๋ยววุ้นให้สัญญาไปก่อน
เปิดเปิดออกมาเอาไปไปเกิดมาเที่ยวมา
เดี๋ยวทำสัญญาก่อนนะคะเราจะมีการออมทอง เดี๋ยวเพราะว่า แต่ละหมื่นจะเพราะอะไรหาบาทสิบบาท
ของต้องเฮ็ดให้เขานำ
เฮ็ดอีหยัง
เปิดเลยบอสองคนคนละอัน
ของ
ช่วงเสียวอย่าง
ของเขาเด้
อ้าวเขาเขาออมให้เขากระดาษสั่ง
ของเขาอยากได้เส้นใหญ่ๆที่ว่ามันใส่ไปแล้วข้อเอียงเลยนะ
เอา คนละคนละเส้นก็ได้ จักบาทมานี่หยอด
ทำการเปิดออมทองต่อเลยครับ
มันเป็นการออมอย่างหนึ่งที่ว่า มันบังคับเจ้าของได้ดีได้พี่น้อง วุ้นมาเอาอยู่ร้านนี้ไปหลายเส้นแล้วจากการออมแบบนี้แหละคือถ้าเราควบคุมตัวเองไม่ได้เราก็รีบโอนมาเลยค่ะโอนมาเข้าบัญชีโอนมาเข้าบัญชีไว้เลย
โอนไว้ โอนไว้
นี่
งาม
เดี๋ยววันที่ สิบเจ็ดเราจะมาอีกห้าบาทนะคะ มารอลุ้นกันว่าจะทำได้หรือเปล่า เอา ทั้งถ่าย YouTube ทั้งทั้งถ่ายคลิปวันนี้ไหม เอาถ่ายหรอ
เอาแนมกล้องว่าหนึ่งสอง เออ
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับ
ตอนมาเหมือนมาเหมือนมาแบบ
สวัสดีครับผม
มื่อนี้คือย่อมมาเนาะมื้อนี้
ชิวๆมากตอนกลับได้หอบกลับ
<laughs> ไปแล้ว แล้วเธอก็หอบของขึ้นรถ
คือมาร้านนี้ไม่ผิดหวังจริงค่ะ
นี่ครับร้านอยู่บริเวณ ตรงนี้เลยครับผมป้ายใหญ่ๆเลยโรงรับจำนำบุรีรัมย์อาทร นะครับห้างทองแสงสุริยาเยาวราช ตรงนี้ก็จะเป็น สถานีขนส่งผู้โดยสาร จังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่มองไปเห็นอยู่เลย มี เปิดมีเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรติดต่อก็สามารถที่จะโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า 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 หนึ่ง เก้า แปดครับผม เปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนะครับจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์นี่ แปดโมงสามสิบถึงสิบสี่เอ่อสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ คงจะถูกใจแล้วครับ
ถูกใจหลายล่ะ
กระเป๋า กระเป๋าเบาไปอีกหนึ่งวัน แต่ว่าหนักคอขึ้น
เนี่ยเดี๋ยวหาว่า
วันที่สิบหกถ้าถูก
เดี๋ยวหาว่าวุ้นโม้นะคะ
หวย รางวัลที่หนึ่งก็มาเจอกันใหม่
เนี่ย คือ
ที่นี่ครับ
แล้ว
อะไร
ไอ้นี่เขาน่ะเก็บครบสิบใบมาแลกเป็น มาแลกเวลาเราซื้อเราจะได้ไม่ต้องเสียกำเนิด แต่ต้องครบสิบใบก่อน
สะสมคูปอง
โคของเรามันเยอะแล้วมาแลกเรารอบนึง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจวด บ๊ายบายครับผม อย่าลืมนะครับ เก็บเงินเก็บทอง ของมีค่า ทุกวันนี้เศรษฐกิจ ไม่ค่อยดีก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ นึกอยากจะเก็บเงินแต่ว่าเก็บไม่มีวิธีการเก็บ ก็มาออมทองที่นี่เลยนะครับ ห้างทองแสงสุริยา
บกล้าใส่ดอกยาน